สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่น้อง แนวทางเลขดับล่างครับผม เลขดับล่างมาฝากพี่น้อง เลขดับล่างมาฝาก แล้วก็มีเลขวิ่งครับผม เลขวิ่งมาฝาก เลขดับล่างมาฝากครับผมวันนี้ครับผม คลิปนี้มีเลขดับล่าง ดับตลอดปีได้อพี่น้อง ข้างล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างอย่างเดียว เลขดับล่างครับผม งวดนี้ งวดของวันที่ 1 ตุลา 66 นี่ครับผม เลขดับล่าง ครับผม มาเบิ่งกันครับผม ว่าสิมีตัวใดครับผม ดับล่าง ดับล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ดับล่างอย่างเดียว ดับล่างอย่างเดียวครับผม ดับล่างอย่างเดียว ดับล่าง 59 ไปกลับเด้อพี่น้อง 59 95 60 06 71 17 82 28 93 39 04 40 15 51 26 62 37 73 48 84 ครับผม ดับล่างของงวดวันที่ 1 เดือน 10 ตุลาเด้อพี่น้องเด้อ ตุลาคม ครับผม <coughs> ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นเพียงแนวทางครับผมแต่ดับล่างเอาอยู่พี่น้อง ดับล่างเอาอยู่ตลอดปี ครับผม ยังไม่หลุดครับผม1 ปีผ่านมายังไม่หลุดครับผมดับล่างเอาอยู่ครับผม เลขดับล่างเอาอยู่ครับผมเนี่ย เลขดับด้วยพี่น้องเนี่ยซื้อข้างบนได้ครับผม ถ้าชอบในนี้ซื้อข้างบนได้ แต่ข้างล่าง ไม่มาครับผมเลขดับล่างถาวร เอาอยู่ครับผม10 หางพี่น้องไปกับ10 หาง10 หางไปกลับ ครับผม นี่ครับผมงวดวันที่1 ตุลา 66ครับผม เลขดับล่างเอาอยู่ นะพี่น้องนะ ดับล่างเอาอยู่ เลขดับล่างพี่น้องไปกับ ดับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องเด้อ การนี้เป็นเพียงแนวทางครับผม แต่มันก็บ่มาครับผมผมให้ทุกงวดเลขดับล่าง ไม่มา ตลอดปีครับผม ข้ามปีเลยพี่น้องยังบ่หลุดครับผมเลขดับล่างนี่ครับผม เลขดับล่างยังไม่มา นี่ครับผมมันถือบ่มาพี่น้อง ถ้าไปสิซื้อนี่ครับผม ข้างล่างนะครับผม5995 6006 7117กับ8228 9339 0440 1551 2662 3773 4884ครับผม ดับล่าง ไม่มาครับผมดับล่างไม่มา แต่ซื้อข้างบนได้พี่น้องออกบนได้ แต่ข้างล่างบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ1 ปีที่ทำสูตรมายังบ่หลุดพี่น้อง บ่มาครับผม ดับเอาอยู่ครับผมดับเอาอยู่ กระดับเอาอยู่พี่น้องดับเอาอยู่ เลขดับล่าง ตามสูตรพี่น้อง ตามสูตรคำนวณดับล่าง เอาอยู่ครับผม เอาอยู่ ดับล่างเอาอยู่ วิ่งบน วิ่งบน 6 กับ 7เด้อพี่น้อง ลงให้ทุกคลิปเด้อครับผมเลขวิ่ง 6 กับ 7 วิ่งล่าง 8 กับ 9ครับผม วิ่งล่าง 8 กับ 9นี่แหละครับผม ตัวเด่น เด่นอยู่ที่ 7ครับผม ข้างล่างเด่นที่ 9นี่เลขดับเด้อพี่น้องตัวนี้ เลขดับล่างเอาอยู่ ตัวนี้เลขดับครับผม ในกรอบนี้เลขดับ เลขดับเอาอยู่พี่น้องเลขดับ วิ่งบนมี 7วิ่งล่าง มี 9ครับผมเด่น 9ครับผม งวดของวันที่ 1 ตุลาคม 66เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางแต่ดับเอาอยู่ตลอดปีครับผมยังบรุษครับผมเลขดับนี่ครับผมดับข้างล่างอย่างเดียวนะครับผม เอาอยู่ครับผม <coughs> ยังบรุษครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเอาไปวิเคราะห์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้เลขดับล่าง เอามาฝากพี่น้องมันนี่ก็ได้ ให้ทุกงวดแหละครับผมถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าเลขดับล่าง มีทั้งหมด 10 หางไปกับ 20 หางครับผม ไปกับ 20 หางพี่น้อง ดับล่างเอาอยู่ตลอดปีครับผมปีหนึ่งยังบรรลุครับผมเนี่ย สูตรนี้ครับผม สูตรดับล่างโดยตรงครับผม สูตรดับล่างโดยตรงนี่ครับผม แต่ออกข้างบนได้เด้อพี่น้องเด้อออกข้างบนได้ ดับล่างอย่างเดียว เนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมครับผม ก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผม เป็นเพียงแนวทาง แต่มันยังบรรลุครับผม1 ปีที่ทำมาครับผม ดับล่างเอาอยู่ ส่วนวิ่งบน เด่นที่ 7นะครับผมวิ่งเดอะ6กับ 7ก็เด่นที่ 7ครับผมข้างบนเด่นที่ 7ส่วนวิ่งล่าง 8 กับ 9เด่นที่ 9ครับผมเด่นที่ 9เด้อพี่น้อง ข้างล่างเด่นที่ 9ครับ 8 กับ 9เด่นที่ 9 ครับผม ดับล่างเอาอยู่ตลอดปี ถ้าใครจะวิ่งบนก็วิ่ง 7 เป็นหลักครับผม เอา 7 เด่นที่ 7 ถ้าวิ่งล่างก็เอา 9 เป็นหลักครับผม ตามสูตรพี่น้องตามสูตร เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวก็สิให้เลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็ให้ไปโค้งสุดท้ายแล้ว แต่สิสรุปให้เหลือน้อยกว่าเก่าครับผม เอาชุดเน้นๆให้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เป็นเพียงแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ